ตอนนี้เราจะมาทำการปิดเครื่องนะครับ เอ่อ ตอนนี้เรายังติดไฟอยู่นะครับ มีแก๊สนะครับ ให้ เราปิดที่วาล์วถังแก๊สก่อน ปิดที่วาล์วหัวถัง เพื่อไล่แก๊สให้หมดทั้งสายก่อนนะครับ นี่เราก็มาดู ตอนนี้ แก๊สกำลังจะหมดนะครับ น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือแก๊สหมดแล้วนะครับ แล้วก็ปิดวาล์ว แล้วก็ปิด ชุด spark จุดไฟนะครับ คราวนี้เราแต่ว่า เรายังปิดเครื่องไม่ได้ เราต้องรอให้อุณหภูมิชุดนี้ ให้เหลือประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่ในช่วงเวลาช่วงอุณหภูมิประมาณนี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะปิดเครื่องได้นะครับ ขอบคุณครับ